ครับพี่น้อง ก็ สวัสดีตอน บ่ายๆครับผม ก็ออกมาพบมาปะกันเช่นเคยแล้วครับพี่น้องกับพานุครับผม ทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆวันนี้ก็จะพามา เจ้าดูปลาใหญ่ขึ้น แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรครับเพราะว่าเห็นมันขึ้นสองทีอยู่เลย เดี๋ยวนัดรอนั่งดูสักครู่ครับพี่น้องเพราะว่า ตรงนี้มันจะเป็นเบา เป็นแอ่งลึก พอมันจะเป็นในเนี่ยครับ น้ำมันจะไหลจากหนุนออกมานะ ไหลจากหนุนมาแล้วมากระแทก มากระแทกเป็นเบาลึกอยู่ช่วงตรงนี้แหละครับนี่ เบาลึกอยู่ช่วงตรงนี้ มันมีปลาใหญ่ขึ้นอยู่ ก็เดี๋ยวนั่งดูสักครู่ครับพี่น้อง ว่าจะได้หวานหรือเปล่า นี่ครับ จะขึ้นอยู่ช่วงตรงนี้แหละ ขึ้นอยู่ช่วงตรงนี้สองที่ละ เดี๋ยวค่อยลุ้นกันสักครู่ครับพี่น้องว่าจะขึ้นให้หวานหรือเปล่า เดี๋ยวนั่ง จับแหกเอาแหนั่นใหญ่มาครับแหใหญ่ ดังใหญ่8 เซนครับพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวนั่งเจ้าอยู่ตรงนี้แหละครับ สักครู่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปนั่งเจ้าอยู่ข้างหลัง เรียบร้อยครับพี่น้อง หวานไปแล้ว ไป เดี๋ยวสักครู่แล้วครับ คอยดูผลงานดู จะเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปลงดูก่อนพี่น้องถ้าเพื่อที่ขอบท่อมันจะมีท่อ ที่ว่าท่อปูนอยู่ท่อหนึ่งไม่รู้ว่าขอบท่อหรือเปล่า ลองดูก่อนครับ โอ้ขอบท่อ โอ้ โอ้คือจะไม่ได้กินหรอกครับพี่น้อง ขอบท่อครึ่งเดียว ปลาอยู่ในท่อ แต่พอมันขึ้นอยู่แต่ตรงนี้ครับพี่น้อง ไว้แล้ว โอ้ เม็ดอะไรละขึ้น ตีนแหหรือเปล่า เดี๋ยวลองดึงดู ก็รู้ครับพี่น้อง ติดอะไรไหม เดี๋ยวตีรูๆขอบทอครึ่งนึงเลยครับ โอ้ ได้ตัวขึ้นพุทธแล้วพี่น้องเอ้ย ช็อกเกอร์ นะครับพี่น้อง ปลาช็อกเกอร์ <laughs> โอ้ย มีนาดอก ตัวขึ้นพุทธครับ นี่แหละได้แล้ว ช็อกเกอร์ เอ้ย ว่าแต่ปลาอะไรขึ้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลาช็อกเกอร์ ปลาช็อกเกอร์ใหญ่ ผิดคิวเลย ผิดคิวผิดคิวช็อกเกอร์ใหญ่ โอ้อุตสาวานพี่น้อง ดู สำใหญ่ จะไปไหนมานี่ ไปครับพี่น้องก็จะได้กลับบ้านแล้วครับ พิษขาดละ โอ้ ตอกช็อกเกอร์เต็มเต็ม <laughs> ไปพี่น้อง ก็เดี๋ยว คอยว่ากันไหมครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้อง วันนี้ก็ถือว่าไม่มานไป ครับผมผิดคิวแล้ว เข้าบ้านดีกว่าครับผมครับ สวัสดีครับ ช็อกเกอร์ใหญ่